Chippo193 ตอนโรงเรียนมหาเวทย์ ep8
ไอแวนกูขอโทษ
กูไม่ให้อภัย
กูไม่ได้พูดกับมึงไอ้ร่างแยก กูพูดกับตัวจริง
ตัวจริงสลบไปแล้ว เพราะมึงแท้ๆเลยไอ้เป็ด
งามไส้ละเป็ดซวยจริงๆไอ้แว่นสลบ เอาร่างแยกหายไปอีก
สงสัยตัวจริงสลบร่างแยกที่มาจาก skill ก็เลยหายไปด้วย
ซวยคูณ2
โอ้ยเมื่อยแขนไม่ไหวแล้วครูโย่ง
เอาซวยคูณ3
จะทอยเต่าแล้วนะ ออก4ครูดาวเรืองได้ turn
ซวยคูณ4
ยอมแพ้เลยดีไหมครูโย่ง
เริ่มท้อใจแล้วว่ะ
ครูโย่งจะยอมแพ้ไหมคะ ยอมแพ้เหอะครูโย่งเสียเวลาเปล่าๆเอาไงครูโย่งไอแว่นสลบไปแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะก็ยังไม่ได้หมายความว่าจะแพ้ซะทีเดียวตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าไอ้ทรัมป์มันมีพลังอะไรแล้วไอ้มีพลังอะไร
มันเป็นหินแต่ดูเหมือนว่าจะขยับไม่ได้นะคะ
เอ้ยจริงด้วยเป็นหินได้อย่างเดียวแต่ขยับไม่ได้ถ้างั้นก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เหลือแต่พลังของส้มเนี่ยแหละที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
จะสู้ต่อใช่ไหมเนี่ย
แม่แล้วยังไงก็เตรียมตั้งรับไว้แล้วกัน
จะตั้งรับยังไงล่ะครูโย่ง
กัดฟันเกร็งหน้าท้องขมิบตูดอะไรก็ได้ทำไปเหอะ
พูดมาได้เนาะตัวเองไม่ได้เป็นคนโดน
เอาเถอะนะครูรักพวกเธอทุกคนจะจัดงานศพให้อย่างสมเกียรติ
เฮ้ย ครูโย่งไม่ยอมแพ้ใช่ไหมงั้นก็เตรียมรับมือส้มใช้ skill level 2
ฮะส้มมี skill level 2ด้วย
ตายละว่าครูโย่ง skill แรกคืออะไรยังไม่รู้เลย
นั่นสิส้มทำอะไรกับพวกเราก็ยังไม่รู้
ยังไงก็เตรียมรับมือไว้ก่อน
ดูเหมือนจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแฮะอ่ะส้มร่ายเลย
ชุกดูชุกดูกากาโซบะเตกระบรัง
เป็นไงมีใครตายไหม
ยังไม่ตายครูโย่ง
ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
อ้าวหมายความว่าไงวะ skill ส้มมันยังไงกันแน่เนี่ย
ครูโย่งหรือว่า skill ของส้มไม่ใช่ในแนวการต่อสู้
ก็อาจเป็นไปได้นะหรือไม่ก็อาจเป็นแนวรวบรวมพลังแบบว่าพอถึงเวลาก็ตู้มเลย
แล้วเอาไงดีคะ
ไม่ต้องเอาไงนะสู้ต่อ
จบ turn ค่ะ
ฮะจบ turn แล้วเหรอ
ค่ะจบ turn แค่นี้งงครับงง
ครูก็งงโคตรหลอนเลยว่าพลังของส้มเนี่ยไม่รู้เราจะเจ็บตัวกันเมื่อไหร่
อย่ามาเราครูโย่งมีแค่หนูกับเป็ด
ทอยเต่านะครับ ออก5ครูโย่งได้ turn
เฮ้ยความโชคดีมา
ต้องรีบจัดการแล้วค่ะ
เปิ้ลเธอใช้ skill อีกได้ไหม
ไม่ไหวครูโย่งเมื่อยแขนมากเลยอีกสัก5 นาที10 นาทีน่ะ
โอเคไม่เป็นไรงั้นก็เหลือแต่เป็ด
กาบกาบ
ตอนนี้ในทีมนั้นมีไอ้ที่เป็นหินพลังของส้มยังเป็นปริศนาส่วนไอ้ทรัมป์ก็มีเยื่อไว้รักษาตอนแรกโดนหิมะน้ำก็แข็งอยู่แต่ตอนนี้คงเริ่มจะละลายแล้ว
สักทีครูโย่งผมง่วง
นั่นแหมได้ตามที่ร้องขอเป็ด
กับกาบ
กับกาบอะไรวะใช้กระสุนมนุษย์เลย
เอาใครมาเป็นกระสุนดี
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่ครู
เอ้าคิดให้ผมหน่อยสิ
ครูคิดไม่ออกเอาไอ้โกรนก็ได้
ได้เลยลุงโกรธนะครูดาวเรืองไอ้เป็ดมันจะใช้กระสุนมนุษย์แล้วอันตรายน่าดูทำไงดีอะเรื่องนั้นครูคิดไว้แล้วค่ะ ทำตามที่ครูบอกนะ
ทำอะไรล่ะครับ
ตอนที่เป็ดร่ายคาถาก่อนที่จะพูดชื่อคนน่ะเธอหลอกล่อให้เป็ดพูดอย่างอื่นที่ไม่ใช่ชื่อคนนะอ๋ออย่างนี้นี่เองครูดาวเรืองฉลาดมากเลยรู้จุดอ่อนไอ้เป็ดด้วยแค่เห็นก็พอจะแก้ไขได้แล้วค่ะคราวนี้ skill ไอ้เป็ดเป็นหมันแน่นอนเอาละนะสวัสดีปีใหม่
เป็ดวันนี้จะกินอะไร
ข้าวผัด
ไอ้เป็ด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 
เกิดอะไรขึ้นครับ
เอ็งจะยิงข้าวผัดเหรอ
ข้าวผัดอะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้เธอพูดแบบนี้
บ้าแล้วพูดข้าวผัดทำไม
จะรู้ไหม
ใครเป็นคนพูดวะ
เธอนั่นแหละ
งามไส้เสียไปเลยฟรีๆหนึ่ง turn
เฮ้เฮ้สำเร็จ
จบ turn ครับ
เป็นการใช้ turn ที่เปล่าประโยชน์มาก
ผมก็ว่างั้นแหละ
ทอยเต่านะ อ้าวออกหนึ่งครูโย่งได้ turn
ได้เวลาแก้มือแล้วครูโย่ง
ขอยังชั่วหน่อยที่ได้อีก turn
ให้ยิงเลยไหมครูโย่ง
อย่าพลาดนะเป็ด turn ยิ่งไม่ได้มาง่ายๆอยู่
พูดว่าโกรธสิ
โกรนค่ะ
ไม่ใช่เธอหมายถึงไอ้เป็ด
โกรนครับโกรน
พูดว่าโกรธ5 ครั้งสิ
โกรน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 
ยิงเลย
สวัสดีปีใหม่
1 บวก 1เป็น
สองไงง่ายจะตาย
ไอ้เป็ดเอาอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ1 บวก 1ก็เท่ากับ2ถูกแล้วนี่
เออถูก
ผมเก่งไหมครับ
เออเก่ง นี่มารู้ไหมเนี่ยว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย ทีตอนอยู่ในห้องนะไม่ยอมตอบ พอตอนนี้ละตอบจัง
พัง ทีมกูพัง
คราวนี้เราก็ไม่ต้องกลัวทีมนั้นแล้วครับครูดาวเรือง
ใช่แล้วมีเป็ดเป็นสายโจมตีนี่สบายเราจริงๆ
ค่ะถ้าเกิดว่าเขาได้โจมตีก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ
ทางนั้นก็สายป้องกันเหลือเกิน มีทั้งเป็นหินมีทั้งยารักษาทำอะไรเขาไม่ได้เลยวะ
ตายอย่างสงบครูโย่ง
ยังไม่ตาย จบ turn
จบ turn อีกแล้วเหรอ ยังไม่เห็นทำอะไรเลย
ไม่ต้องงงขนาดผมยังงงเลย
อ่ะทอยเต๋า ออกสามครูโย่งได้ turn
เฮ้ยครูโย่งเราได้ turn อีกแล้วอ่ะ
มาโชคเดียวตอนนี้นะ บุญมีแต่กำบัง
ทีมเรามีกรรมด้วยเหรอ
ยังจะมาถามอีก
ให้ผมยิงเลยไหม
ท่องโกลน10 ครั้ง
โกลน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 
Fire
สวัสดีปีใหม่
วันนี้กินข้าวหรือยัง
ไอ้ กวนกูอยู่ได้
เฮ้ย อ้าวทำไมเรามาอยู่ตรงนี้
ครูโย่ง
เป็ดสุดยอด
เฮ้ยครูคิดไม่ถึงเลยนะเนี่ยไม่ได้อยู่ในหัวเลยที่ว่าจะเอาฝ่ายตรงข้ามมาเป็นกระสุนเนี่ยเธอคิดได้ยังไง
ผมไม่ได้คิด
ครูก็ว่างั้นแหละโหอย่างนี้ก็เหมือนกับว่าที่จริงแล้วเธอก็สามารถใช้ skill ของทุกคนได้ดิแค่พอใครใช้ skill อยู่เธอก็เรียกมาเป็นกระสุนเลย
ยังโหดนี่ขนาดเลเวล1นะ
แล้วมันดีไหม
น่าสิดีไหมวะพลังมันของตัวโกงเลย
เอาซะอย่างนั้น
เอาละครับทอยเต๋า
จะถอยทำเพื่อทีมนั้นไม่เหลือคนแล้ว
เออจริงด้วย
ดาวเรืองแพ้แล้วค่ะดีใจด้วยนะครูโย่ง
ขอบคุณครับ
เอาละประกาศผลการแข่งขัน ทีมตายหรือยังเป็นฝ่ายชนะเนื่องจากทีมตายหมดแล้วได้ตายหมดแล้ว
สมชื่อเลยว่าตายหมดแล้ว
และในรอบต่อไปทีมตายหรือยังก็จะได้พบกับทีมตายซะเถอะ
เฮ้ยสู้ต่อเลยเหรอ
เปล่าหมายถึงรอบหน้า
เฮ้ชนะแล้ว
หิมะจงตก
อ้าวแล้วตอนแรกบอกเรียกไม่ได้
ครูโย่งยินดีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับยากลำบากมาก
เด็กครูโย่งมีแต่เก่งๆทั้งนั้นเลย
เด็กครูดาวเรืองก็เหมือนกันแถมยังวางแผนได้ดีมากด้วยเออใช่ผมถามอะไรหน่อยดิครูดาวเรือง
อะไรล่ะคะ
ตกลงพลังของส้มนี่มันยังไงเหรอทำไมไม่เห็นทีมผมเป็นอะไรกันเลย
อ๋อ skill ของส้มสามารถกินพริกได้
กินพริกได้
ใช่ค่ะ กินพริกได้โดยไม่เผ็ด
ฮะแล้วมาใช้ในการต่อสู้ทำไมอ่ะ
ก็เอามาหลอกทีมครูโย่งไง
ร้ายกาจยิ่งนักแล้ว skill level 2ของส้มล่ะ
กินผักขมได้โดยที่ไม่รู้สึกขม
เวรกรรมหลอนไปหมดทั้งทีมเลยไอเราก็นึกว่าจะพลังลูกใหญ่เหมือนลูกบอลเกงกิ
เป็นจิตวิทยาค่ะ
เฮ้ยใครมาวางน้ำทิ้งเรี่ยราดเนี่ย
อ้าวครูใหญ่นะไม่ใช่น้ำกินค่ะ
นั่นมันเป็นยาครูใหญ่
เฮ้ยจริงดิงั้นผมเอาไปกินนะ
ครูโย่ง
ครับเอาไปกินได้เลยเป็นยาบำรุงอย่างดีใช้ล้างหน้าก็ได้นะเป็นเมตตามหานิยม
โอ้ยเยี่ยมไปเลยผมจะเอาล้างทุกวันเลย
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เสียงเหมือนระเบิด อ้าวเมื่อกี้ไอ้สงบใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะ เมื่อกี้สงบ ครูโย่งครับส้วมระเบิด
เฮ้ย skill พวกมึงไปถึงไหนแล้วก็ไม่ถึงไหนนะเหมือนเดิมให้กูแสดงให้ดูไหมไม่ต้องไม่ต้องเลอะเทอะข่าวพัฒนากันหมดแล้วมึงยังไม่ไปถึงไหนเลยกล้ามแล้วกูจะพัฒนาไปเพื่ออะไรแค่ skill level 1ก็น่าเกลียดจะตายอยู่แล้วเลเวล1น้ำออกปากถ้าเลเวล2มันเป็นออกส่วนอื่นทำไงเนี่ยกูเข้าใจมึงมึงละจอร์ดกูเลเวล2แล้วเฮ้ยจริงดิจอร์ดมึงเลเวล2แล้วเหรอเออแต่กูไม่ได้ตั้งใจจะ up level นะเว้ยมันเพิ่มขึ้นมาเองเลเวล2มึงเป็นยังไงเลเวล1หัวสับปะรดต่อเลยเพื่อนเลเวล2หัวหลิมฮะหัวหลิมคืออะไรเดี๋ยวทำให้ดู <laughs> มึงขู่กูกูได้คาถา โอ้โห นี่ใช่ไหมหัวหลิมสุดยอดไหมขอประโยชน์ของมันหน่อยสมองกูจะเล็กลงแล้วไงต่อแค่นี้แหละโอ้ยคิดอะไรไม่ออก เออสู้ๆเพื่อนแล้วมึงละขาวเฮ้ยของกูก็เลเวล2โชว์มาเลยเพื่อนโชว์มาเลยเลเวล1กูคือมือพิษเลเวล2กูเป็นน้ำลายพิษ โอ้โหมีแต่เกี่ยวกับพิษมึงปิดร้านอาหารแล้วไปขายยาฆ่าหญ้าเหอะไอ้บ้าไม่ได้มันเป็นใจรักใจมึงรักแต่ร่างกายมึงไม่รักเนี่ยแล้วมันใช้ทำอะไรได้เวลากูเลียใครคนนั้นก็จะติดพิษไงต้องเลียเลยเหรอถุยน้ำลายใส่ไม่ได้เหรอเออว่ะถุยน้ำลายใส่ก็ได้ซกมกแท้เดี๋ยวกูจะใช้เลย เหมือนหมาขู่อีกคนแล้วมึงกับไอ้จอนนี่น่าจะใช้ skill พร้อมกันเนาะเหมือนหมาจะกัดกันดี เรียบร้อยน้ำลายเป็นพิษแล้วไปแล้วเพื่อน ไอ้ขาวเป็นไร กูเพ้อกลืนน้ำลายตัวเอง